สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะ มาต่อกัน Ep-3 นะคะเพื่อนๆ ปูนาจะชวนเพื่อนๆมาฟังต่อกัน Ep-3 ค่ะ จุดจบของใบตองนะคะ ว่าจะลงเอยยังไงนะคะ หลังจากที่นางกลับมา เพราะว่านางบ่รู้ว่าสามีกลับมาก่อนนางก็เลยถามสามีว่า คุณกลับมานานหรือยัง สามีเขาก็ยิ้มยิ้มยิ้มเขาก็ได้แต่ยิ้ม คำที่เขาเอ่ยขึ้นมาเขาบอกกับน้องใบตองนี่ว่า คุณพร้อมจะหย่าหรือยังว่าซั่นอันนี้คือเป็นคำเว้าที่เขาตอบน้องใบตองมา หลังจากที่เขากลับมาแล้วเขาไม่เห็นน้องใบตองแล้วน้องใบตองมาถึงบ้าน ก็เลยมาถามสามีว่าคุณกลับมานานหรือยังว่าซั่น สามีก็ยิ้มคำตอบคือว่าคุณพร้อมที่จะหย่ากับผมหรือยังว่าซั่นสามีบอกว่า ผมไม่ชอบคนไม่ซื่อสัตย์กับผม ทั้งต่อหน้าและลับหลังว่าซั่นสามีว่าเนาะ คุณรู้ไหม ที่ผมบอกว่าไปงานเลี้ยง ผมบ่ได้ไปงานเลี้ยง ผมไปดูพฤติการของคุณ ว่าคุณจะซื่อสัตย์กับผมไหม ผมเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไปเจอกับชู้ของคนที่เป็นคนไทยด้วยกันว่าสันผมเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ผมรับไม่ได้ว่าสันผมอุตส่าห์เอาคุณมาจากเมืองไทยเพื่อจะ มาให้ชีวิตใหม่ของคุณ เพื่อจะให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อจะให้คุณหนีจาก ชีวิตที่ทำงานบาร์เจอกับผู้ชายมากมาย เพื่อจะช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้มีชีวิตที่มีฐานะมั่นคงที่มีฐานะดีขึ้น มีหน้ามีตาในสังคม แต่คุณกลับมาทำกับผมแบบนี้ ผมเสียใจมาก ผมเสียความรู้สึก ผมไม่รู้จะพูดยังไง ที่จะพยายามจะพูดให้คุณ สำนึกในบุญคุณในตัวของผมที่ผมพยายามดึงคุณมาจาก นรกว่าซั่นฝรั่งก็ว่าผม คงไม่มี ความที่ อดทนแล้วก็ ที่จะอยู่กับคน ที่ไม่ซื่อสัตย์กับผมว่าซั่นสามีเขาบอกว่าผมคงรับไม่ได้ที่คุณจะไปมีชู้ไปนอนกับชู้ แล้ว มาโกหกผมเนี่ยสิเขาก็บอกว่า โอ้โห ในที่สุด สามีเขาก็ขอหย่าแล้วก็ส่งน้องใบตองนี่กลับ มาที่เมืองไทยแล้วก็ น้องใบตองนี่ไม่มีสิทธิ์ ที่จะ เข้าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้อีกเลย แล้วก็ เขาส่งกลับทันทีเลย เขาทำเรื่องทำอะไรแล้วก็ สั่ง ทำเรื่องไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เดินทางเข้าในสวิตเซอร์แลนด์อีกเลย แล้วก็ หลังจากนั้นสามีก็ส่งเธอกลับ แล้วก็ ผู้ชายที่แบบว่าไปมีชู้เนี่ย รู้สึกว่าจะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละ แต่น้องใบตองนี่จะบ่มีสิทธิ์ได้กลับเข้าไปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีก และก็เขาก็บอกน้องใบตองว่าการหย่าขาดครั้งนี้ มันเป็นอะไรที่สิ้นสุดนะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเจ็บไหมฮะ แล้วก็หลังจากนั้นนะ เขาก็ส่งน้องใบตองกลับเมืองไทย ในปี 2536 ถึงปี 2538 นี่ไปอยู่แค่เนี่ยไปอยู่แค่ 32 33 4 35 ไปอยู่แค่สวิตเซอร์แลนด์ 5 ปี ปี 2536 เขาก็ส่งน้องใบตองนี่กลับเมืองไทย คือเขาบอกว่าเงินแล้วก็แต่เขาก็ยังดีนะ เขาให้เงินมาประมาณติดตัวมาประมาณ 3 ล้าน เขาให้น้องใบตองเนี่ยในการฟ้องหย่าเนี่ยเขาอุตส่าห์ให้เงินมาตั้ง 3 ล้านนะ แทนที่ว่าแล้วก็พี่สาวพี่เขยเนี่ยก็กลับมาด้วยนะ แล้วพี่สาวพี่เขยนี่ก็ได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะ ที่ช่วงที่ไปทำงานเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวพี่สาวพี่เขยเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวปูนาจะเล่าน้องใบตอง พอมาถึงน้องใบตองนี่แทนที่ว่าเงิน 3 ล้านจะมาเอามาแบบว่าตั้งโตเอามาแบบว่าใส่เป็นทุนในการดำเนินชีวิตมาสร้างฐานะ แต่ว่าน้องใบเตยดันเอาเงิน3 ล้านเนี่ยไปเล่นไพ่ไปแบบว่าใส่แบบว่าแบบคือชีวิตเนี่ยเงิน 3 ล้านสมัยก่อนมันก็บ่ได้หน่อยโอ้ก็คิดว่าโอ้ได้เงิน 3 ล้านมาก็ไม่รู้จักเอามาทำมาหากินเอามาต่อทุนให้มันกลายเป็นไอเพิ่มขึ้นวัดเถินต่อแต่ว่าตัวเองเอาเงินนี่มาเล่นไพ่มากินเหล้าเมายาไปแบบว่าไปเรื่อยๆแบบเอาผู้ชายไปเรื่อยๆในที่สุดเงิน 3 ล้านนี่ก็หมด แล้วก็ตอนนี้ก็ชีวิตบั้นปลายของน้องใบเตยคือไปอยู่ในวัดค่ะ ไปอยู่ในเมรุเผาศพเว้าอยู่คนเดียว เพราะว่านางติดเหล้าถ้าบ่ได้กินนี่นางจะมือสั่นนางเป็นคนที่ติดเหล้าแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียก alcoholic นะเป็นคนที่แบบว่าเสียผู้เสียคนแบบว่าจากคนที่แบบว่าคนสวยๆเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานหน้าตาดี เป็นคนที่สวยที่สุดในตำบลนี่กลายเป็นคนที่แบบว่าไม่มีคุณค่ากลายเป็นคนติดเหล้าเป็นคนที่แบบสติเสียแล้วก็พูดคนเดียวเดินตามหมู่บ้านพร่ำเพรื่อแล้วก็ไปอาศัยอยู่ในวัดอยู่ในเมรุเผาศพอยู่แถวเมรุเผาศพนะส่วนพี่สาวกับพี่เขยนี่ก็ได้เงินมาเยอะนะแล้วก็พอมาอยู่เมืองไทยนี่คือจัดการเรื่องเงินมาลงตัวก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการทะเลาะมีการหย่าร้างสามีของพี่สาวนี่ก็ไปแต่งงานใหม่เป็นคนเหนือเป็นคนเชียงใหม่ แล้วก็พี่สาวนี่หลังจากนั้นปี 2053 เนี่ย 2553 พี่สาวก็ รู้สึกว่าจะเสียชีวิตไปเนาะเสียชีวิตหลังจากนั้นพี่สาวก็เสียชีวิต แล้วก็ผู้ชายที่คบเป็นเจ้าชู้รู้สึกว่าจะ กลับมาอยู่เมืองไทย แล้วก็ไม่ใส่ใจดูแลน้องใบตองเลย แล้วก็ผู้ชายที่เป็นสามีที่อยู่สวิตเขาก็บ่เคยแต่งงานใหม่ เพราะว่าคนไทยที่อยู่ในสวิตเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่เคยแต่งงานเลย เพราะว่าเขากลัว เขากลัวมากเขากลัวชีวิตเขาล้มเหลวอีกเขาก็ไม่ยอมแต่งงาน แล้วก็นั่นแหละค่ะชีวิตมันก็จบลงอย่างนี้นะคะปูน่าก็เลยอยากจะบอก ฝากนะคะ ฝากเป็นข้อคิดข้อเตือนนะคะ ผู้หญิงไทยเรานะคะ โดยเฉพาะชาวอีสานหรือว่าคนไทยเราที่มาได้สามีฝรั่งนะคะ เรามายืนอยู่จุดๆนี้แล้วนะคะ เราอย่าไปทำให้ตัวเองเสียโอกาสหมดโอกาส ไม่ใช่จะกว่าจะมายืนอยู่จุดๆนี้ได้นะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ คนมากมายที่เขาอยากมีโอกาสมีชีวิตแบบนี้ เขาดิ้นรนแต่เขาบ่มีโอกาส ในเมื่อคุณมีโอกาสแล้วทำไมไม่รักษาสิ่งดีๆ ไม่รักษาโอกาส ไม่รักษาสิ่งที่สามีมอบให้ โอ้โห มีที่ไหนสามีรวยอยากได้อะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ได้ชีวิตนี้มัน perfect ที่สุดแล้วคนมากมายที่เขาอยากจะมายืนจุดนี้ แต่เขาไม่มีโอกาส แต่ทำไมเรามีโอกาสแล้วทำไมเราไม่รักษาโอกาสนี้ดีๆไว้ทำไมเราไป ทำตัวที่แบบด้อยค่าทำตัวที่ ต่ำทำตัวที่แบบว่าทำไมต้องไปเล่นชู้ทั้งที่ผู้ สามีตัวเองก็เลิศเลอ perfect เนี่ยมันอาจจะเป็น กงกรรมกงเกวียนอาจจะเป็นอะไรที่ประมาทใช้ชีวิตอย่างประมาทคิดว่าตัวเองนี้จะไม่จนไงก็ อยากจะเอาชีวิตนะคตินะคะ ให้สาวๆที่ได้สามีฝรั่งแล้วมาอยู่เมืองนอกแล้วลืมตัวเองว่าตัวเองมาได้สามีรวยแล้วลืมไง ใช้ชีวิตแบบหรูหราฟุ่มเฟือยแล้วก็แบบว่าใช้แบบชีวิตที่ตัวเองมีอยู่แบบไม่รู้จักระมัดระวังไม่รู้จักการ วางแผนชีวิตไม่รู้จัก ใช้ชีวิตอย่างแบบว่า มีคุณค่าไงมันก็ไปพลาดไง นี่แหละฝรั่งเขาก็มีหัวใจนะ ถ้าคุณไปทำตัวแบบนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาคุณออกนอกประเทศได้นะคะ ทั้งที่เขารักคุณนะฝรั่งถ้าเขาก็รักเขารักมากแต่ ทำให้คุณเขาเกลียดเนี่ยเขาเกลียดคุณแบบ แม้แต่สายตาก็ยังไม่มองนะเนี่ยปูนาถึงอยากเอามา เตือนสติสาวๆนะคะ อย่าหลงตัวเองนะคะ รักษาสิ่งที่เรามีไว้ในมือให้ดีที่สุด เพราะคุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะหลายๆ คนที่เขาต้องการจะเป็นอย่างคุณเขาไม่มีโอกาส คุณมีบุญมีวาสนาแล้วรักษาบุญวาสนาและรักษาสิ่งนั้นไว้กับตัวคุณนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะปูนาอยากจะ ในฐานะเราเป็น เมียฝรั่งเหมือนกันนะปูนาอยากจะ ใช้เป็นอุทาหรณ์ สอนใจให้เพื่อนๆที่มีสามีฝรั่งด้วยกันนะคะ ทำอะไรเราต้องมีสติ จะทำอะไรเราก็ต้องคิด เพราะว่ากว่าที่ชีวิตพวกเขาจะเดินมาถึงจุดที่มันล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะมาเป็นสะใภ้ฝรั่งนี่มันยากมากนะพี่น้องมัน ไอ้หนทางนี่มันไม่ได้เดินมาแบบง่ายๆนะ มันมีขวากหนามเยอะแยะ เราตก เหวเราตกหลุมเราตกบ่อมาจน แบบ กี่หลุมกี่บ่อแล้วนับไม่ถ้วน คือถ้าเราจะทำอะไรเราต้องมีสตินะคะ ตั้งสติคิดให้ดีๆ เพราะว่าชีวิตคนเรามันบ่แน่บ่นอน เราอาจจะไปเจอ อะไรมาล่อหูล่อตาทำให้เรา เสียคนไปก็ได้ ฉะนั้นสติดีที่สุดนะคะ การที่ได้มาอยู่เมืองนอกหรือมาอยู่ เป็นสะใภ้ฝรั่งเนี่ยมันยากมากยิ่งสมัยนี้เนี่ย คุณจะเดินทางมาเมืองนอกเนี่ย มันลำบากจริงๆนะ ไม่ใช่ง่ายๆ เห็นไหมเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่เมืองไทยพยายามมองหา สามีฝรั่งเพื่อจะหนีความจนจากประเทศไทย สถานการณ์ทุกวันนี้มัน ใครๆก็อยากจะมาเป็นสะใภ้ฝรั่งกันทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เตือนสตินะคะ เดินทางให้ระวัง ก็ ในฐานะที่เราเป็นภรรยาฝรั่งด้วยกันนะคะ เราต้องเดิน ด้วยมีสติ สติเท่านั้นที่จะทำให้เราไป ได้รอดฝั่ง ก็นี่ค่ะเป็นอุทาหรณ์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ปูนานะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากแชร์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 เยอะๆปูนาจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปนะคะ มานำเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ